วันนี้ปลูกต้นผักกูดธรรมชาติเข้าข้างนะคะ ใส่ตะกร้าเสร็จนำมาวาง แป๊บหนึ่งฝนก็ตกลงมาค่ะ ตกไม่เยอะค่ะ ฝนตกโปรยปลาย พอให้ต้นผักกูดได้สดชื่นนะคะ ต้นผักกูดชอบน้ำ ปลูกเสร็จรดน้ำแล้วนะคะเมื่อกี้ พอนำมาวางฝนเลยตกซ้ำค่ะ เป็นการรดน้ำรอบที่สองนะคะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าจะพามาชมคลิป การถอนต้นพันธุ์ผักกูดอย่างนี้ ปลูกทันทีไม่ต้องตัดใบทิ้งนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ นี่ต้นผักกูดต้นนี้นะคะ แตกกอมาจากต้นแม่ที่อยู่ข้างในค่ะ แตกกอมาข้างนอกอย่างนี้เราต้องเอาออกค่ะ เอาออกเพื่อนำไปปลูกใหม่ หากเราปล่อยไว้ไม่เอาออกนะคะ ไม่ย้ายต้นลูกเข้าไป บ้านเราทั้งบ้าน ต้นผักกูดจะอยู่เต็มเลยค่ะนี่คือต้นผักกูดที่งอกขึ้นมาเองนะคะ ขอบปูนตรงนี้รากจึงแผ่ไปด้านบนค่ะ รากบางส่วนก็ฝังลึกลงดินนะคะ นี่ต้นนี้ตายแล้วค่ะ เป็นต้นเล็ก เพราะเขามางอกอยู่ที่ขอบปูนนะคะ เวลาไม่รดน้ำจึงร้อน ตรงนี้พื้นจะร้อนค่ะ ต้นนี้โตแข็งแรงจึงรอดมาได้นะคะ เดี๋ยวนำไปปลูกใหม่ ได้ต้นพันธุ์ผักกูดทั้งต้นเล็กและต้นโตผสมกัน เดี๋ยวต้องคัดแยกก่อนค่ะต้นเล็กก็แยกไว้ส่วนหนึ่ง ต้นโตก็แยกไว้ส่วนหนึ่งนะคะ เพื่อความสะดวกในการทำงาน หรือในการที่จะแยกปลูกค่ะ ต้นผักกูดที่มีดินเดิมติดมาที่รากไม่ต้องล้างออกนะคะ เพราะเรานำมาปลูกใหม่ทันที เพียงแต่เอาใบที่หักใบที่เหี่ยวออกเท่านั้นนะคะ ย่าย่าใช้กระถางปากบาน เป็นกระถางเก่าที่ปลูกต้นไม้อื่นค่ะ ทีนี้รื้อต้นไม้อื่นออกไปแล้วนะคะจึงนำมาปลูกผักกูด ก็จะเลือกผักกูดต้นเล็กๆนะคะ ที่ปลูกในกระถางนี้ ผักกูดต้นเล็ก เราต้องดูแลเอาใจใส่นิดนึงนะคะ ในเรื่องความเจริญเติบโต จึงเอามารวมในกระถางน่าจะดูแลง่ายกว่าที่อยู่ในดินนะคะ ต้นผักกูดหากเราย้ายไปย้ายมานะคะ ใบเขาจะหักง่ายค่ะ ใบที่แก่เนี่ยค่ะ จะหักง่าย พอใบหักก็ต้องตัดออก หากเราไม่ตัดออกก็จะเวลาเราทำงานนะคะ ก็จะเกะกะมือค่ะตัดออกแล้วเดี๋ยวยอดใหม่เขาก็จะแทนที่ค่ะ จะมียอดใหม่งอกขึ้นมา เพราะฉะนั้นถ้าใบผักกูดหักไม่ต้องเสียดายนะคะ ไม่ต้องเอาไม้ไปค้ำนะคะ หักก็เด็ดทิ้งหรือใช้กรรไกรตัดทิ้งได้เลยค่ะ อายาย่าใช้วัสดุปลูกรองก้นกระถางด้วยมะพร้าวสับนะคะ ใช้ดินทั่วไปผสมด้วยปุ๋ยคอกนิดหน่อย หรือจะจะใส่ปุ๋ยคอกทีหลังก็ได้ค่ะ เมื่อเราปลูกเสร็จ หรือเราผสมลงไปในดินเลยก็ได้นะคะผักกูดไม่ต้องพิถีพิถันในขั้นตอนการผสมดินมากมายนักนะคะ เพราะเป็นผักที่เกิดตามธรรมชาติ ให้เราสังเกตธรรมชาติที่อยู่ในป่านะคะ ผักกูดก็เจริญเติบโต เราก็จัดดินแนวนั้นแหละค่ะ คือให้มีอินทรีย์วัตถุเยอะๆ อินทรีย์วัตถุที่ใช้ในที่นี้ก็คือปุ๋ยคอกค่ะ ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักก็ได้ทั้งนั้นนะคะ หรือบ้านใครมีหน้าดิน หน้าดินที่มีใบไม้ร่วง ทับถมกันอยู่นานๆ หลายๆปีแล้วนะคะ จนใบไม้ผุแล้ว ก็นำมาผสมดิน เป็นดินปลูกผักกูดได้ค่ะ แต่ต้องมีส่วนดินอยู่ด้วยนะคะ เพราะรากจะยึดดินค่ะ หากไม่มีดินเลยใช้ใบไม้ล้วนๆ รากก็จะยึดยึดดินลำบากนะคะ เวลาฝนตกหรือเวลาเรารดน้ำ รากเขาจะลอยได้ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องมีดินอยู่ด้วยนะคะ เอามือกดโคนต้นเบาๆ ให้โคนต้นกับวัสดุปลูกติดแน่นกันนะคะ ถ้าไม่แน่นเดี๋ยวเวลารดน้ำรากก็จะลอยขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้ว หากเพื่อนๆปลูกลงดินก็ใช้วิธีการเดียวกันนี้นะคะ เพียงแต่ปลูกลงดินต้องทำหลุม แล้วระยะหลุมก็ต้องกว้างกว่าตอนปลูกในกระถางนะคะ ในกระถางแคบเราก็ได้ประมาณนี้ เพราะต้องการให้ต้นผักกูดเป็นทรงพุ่มที่อยู่ในกระถางค่ะ วันนี้ย่าย่าใส่ห้าต้นนะคะ ก็จะได้ทรงพุ่มขนาดนี้ เดี๋ยวย่าย่าจะทำสี่กระถางนะคะ เพราะมีกระถางดำอยู่สี่กระถาง และจะปลูกลงในตะกร้าเก่าด้วยค่ะ รดน้ำก่อน นำไปวางที่ร่มรำไร ผักกูดชอบพื้นที่ที่ร่มรำไร และค่อนข้างเย็นนะคะ อาจจะเป็นร่มไม้ของต้นไม้ใหญ่ หรือมีที่พรางแสงนะคะ มีหลังคาที่พรางแสง ต้นผักกูดก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะคะ มีต้นพันธุ์อีกหลายต้นก็จะปลูกลงตะกร้าค่ะ นี่เป็นตะกร้าเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ก้นตะกร้าไม่มีช่องค่ะ แต่รอบๆตะกร้าก็จะมีช่องรอบเลยนะคะ ใส่มะพร้าวสับรองก้นตะกร้าเพื่อประหยัดดินด้วยค่ะ แล้วใส่ดินที่ผสมเหมือนกับที่ใส่ในกระถางดำเมื่อกี้นะคะ นำต้นพันธุ์ต้นเล็กๆมาปลูกในตะกร้า ยาย่ามีคิดว่าตะกร้านี้จะช่วยบังลมให้ต้นพันธุ์ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเขามีขอบที่สูงขึ้นมา แต่ยาย่าไม่ใส่ดินขึ้นมาจนถึงปากตะกร้านะคะ ไว้ระหว่างที่เขาเจริญเติบโต เราอาจจะเติมปุ๋ยหมัก หรือเติมดิน หรือเติมปุ๋ยคอก ก็เว้นพื้นที่ไว้นะคะ เพราะต้นพันธุ์ยังเล็กมาก ต้องใช้เวลาอีกหลายเดือนกว่าจะโตค่ะ รดน้ำเสร็จนำมาวางไว้แป๊บเดียวนะคะ ฝนตกทำให้มีความชุ่มชื้นขึ้นมาเลยนะคะ ฝนตกนี่ทำให้บรรยากาศรอบๆมีความเย็นค่ะ ความเย็นเหล่านี้แหละค่ะที่ผักกูดชอบ หากเรารดน้ำเอง เราต้องฉีดน้ำเป็นละอองฝอยนะคะ ถ้าเราต้องการเอาใจผักกูดค่ะ แต่ถ้ารีบๆก็ไม่เป็นไรค่ะ วันไหนไม่รีบก็ทำละอองฝอยให้หน่อย หากพื้นที่กว้างก็ติดสปริงเกอร์ เมื่อเปิดสปริงเกอร์ น้ำก็จะเป็นละอองฝอย ซึ่งผักกูดจะชอบมากค่ะ รอให้ผักกูดชุดนี้โตประมาณหนึ่งเดือนนะคะ เดี๋ยวยาย่าจะนำมาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง หากเป็นคนชอบทานผักกูด หาพื้นที่ว่างสักนิดหนึ่ง หรือกระถาง ปากกว้างหน่อยหนึ่ง ปลูกไว้นะคะ เราก็จะได้ผักกูดไว้ทานในครัวเรือนค่ะ ยาย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย